วิธีทำบุญ ให้ได้บุญในชาตินี้ โดยสมเด็จโตพรหมรังสี วันนี้ อาตมาจะเทศเรื่อง บุญที่ให้ผลในปัจจุบันชาติ คำว่าบุญ แปลแบบไทยๆว่าความดี ความสะอาดแห่งจิต เวลาให้ของแก่พระสงฆ์เรียกว่าทำบุญ ส่วนการบำเพ็ญกุศลในพระพุทธศาสนามีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธี แต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะเรียกว่า บุญกริยาวัตถุสาม ซึ่งประกอบด้วยทาน ศีล ภาวนา เคยมีคนถามอาตมาว่า เกิดมาเป็นคนจนยากไร้ทรัพย์จะทำบุญอย่างไร อาตมาก็ตอบเขาไปว่าการทำบุญ ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ แถมยังประหยัดอีกด้วย นั่นคือ การรักษาศีล การเจริญภาวนา ซึ่งสองอย่างนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีก เพียงแต่โยมมองข้ามกันไป โยมมักจะคิดว่าการทำบุญต้องให้ทานเท่านั้น เพราะว่ามันง่ายดี แต่การรักษาศีลภาวนา ต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยากกว่า การทำบุญทุกอย่าง โยมต้องเข้าใจด้วยว่า แต่เพียงเราตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะทำบุญนั้น โยมก็ได้กุศลแล้ว แต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ต้องทำบุญให้ครบสามอย่าง ทาน คือการให้ ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมาก มีเงินทองน้อยก็ทำน้อย ตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทองใช้แรงกายเป็นแรงทานได้ ศีล พวกท่านทั้งหลาย สังเกตหรือไม่ว่า เวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญ ทำไมท่านถึงให้พวกญาติโยมรับศีลก่อน เพราะท่าน ต้องการที่จะทำให้ผู้มีจิตศรัทธา มีใจบริสุทธิ์ เมื่อทำบุญขณะนั้นก็จะได้รับผลเต็มกำลัง ยิ่งอยู่ในบางคน ไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา เพราะอาจหน้าที่การงานต้องทำผิดศีล แต่เราก็สามารถที่จะถือศีลได้ ในขณะที่เรานอน ในเวลากลางคืน และถือได้ครบทั้งห้าข้อด้วย เพียงแต่เราอาราธนาศีล รับศีลทั้งห้าด้วยตนเอง ที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมาก ได้ผลลัพธ์เต็มกำลัง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราต้องตายในขณะนั้น ก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันที ภาวนาหรือการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่าการภาวนาสวดมนต์มีผลประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก แต่ความจริงแล้ว การสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณา เกิดเป็นปัญญาเป็นความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนาทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพาน หัวใจของการทำบุญทุกครั้ง ขอให้ญาติโยมจงแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้งตามนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ทุกรูปทุกนาม ทั้งยี่สิบพรหมโลก หกชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่มนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตร และศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงโมทนาในส่วนบุญกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุขเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าพึงจะได้รับณการบัดนี้เทอญ บุญที่ทำไปจะส่งผลให้ได้รับบุญในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า ในทางของพระพุทธศาสนา การทำบุญมีด้วยกันสิบวิธี เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสิบ หรือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญสิบประการ ได้แก่ หนึ่ง ให้ทานหรือทานามัย อันหมายถึงการให้ การสละหรือการเผื่อแผ่แบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ หรือสิ่งอื่นใด ไม่ว่าจะให้ใคร ก็ถือเป็นบุญทั้งสิ้น เพราะการให้ทานเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียว และความคับแคบในใจให้น้อยลง ทำให้เราไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของ อีกทั้งสิ่งที่เราบริจาคหรือให้ทานผู้อื่น ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับ และสังคมโดยส่วนรวม การให้ทานนี้อยู่ที่ไหนๆก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน เช่น การแบ่งของกินให้กับแม่บ้านที่ทำงาน หรือยามเป็นต้น ข้อสำคัญ สิ่งที่บริจาคให้ทานแก่ผู้อื่น ควรเป็นสิ่งที่ยังใช้ได้ มิใช่เป็นการกำจัดของเหลือใช้ที่หมดอายุ หมดคุณภาพให้ผู้อื่น ผลการให้ทานดังกล่าว จะทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความปิติอิ่มเอิบใจ สอง รักษาศีล หรือศีลไมย คำว่าศีลหมายถึง ข้อบัญญัติทางพระพุทธศาสนา ที่กำหนดแนวทางการปฏิบัติทางกายและวาจา เช่น ศีลห้า ศีลแปด หรืออาจจะหมายถึงการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย การรักษาศีลเป็นการฝึกฝนไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น ในขณะเดียวกันก็เป็นการลดละเลิกความชั่ว มุ่งให้กระทำดี อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำ เช่น ไม่ไปเป็นชู้เป็นกิ๊กกับใครในที่ทำงาน ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก เป็นแม่ค้าไม่โกหกหลอกขายของไม่ดีแก่ลูกค้า เป็นพ่อบ้านไม่กินเหล้าเมายา ทำให้ลูกเมียมีความสุข เพื่อนบ้านก็สุข เพราะไม่ต้องทนฟังเสียงรบกวนจากการทะเลาะวิวาทกัน เหล่านี้ล้วนเป็นการรักษาศีลและเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผลบุญข้อนี้จะทำให้เรากลายเป็นคนเยือกเย็นสุขุมด้วย สาม เจริญภาวนา หรือภาวนาใหม่ เป็นการทำบุญอีกรูปแบบที่มุ่งพัฒนาจิตใจและปัญญา ทำให้จิตสงบ เห็นคุณค่าสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ซึ่งในข้อนี้หลายคนอาจจะทำเป็นอยู่ประจำแล้ว เช่น การนั่งสมาธิวิปัสสนา แต่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากเกินกำลัง ดังนั้นอาจจะทำง่ายๆ ด้วยวิธีการสวดมนต์เป็นคาถาสั้นๆ บูชาพระที่เราเคารพ บูชาก่อนนอนทุกคืน เช่น คาถาพุทธเจ้าชนะมาร คาถาหลวงปู่ทวดเป็นต้น การสวดมนต์เป็นประจำ อย่างน้อยก็เป็นการน้อมจิตน้อมใจของเราสู่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต เป็นการเตือนสติให้เรายึดมั่นในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ และบุญผลข้อนี้จะทำให้เกิดปัญญาแก่ผู้ปฏิบัติ สี่ การอ่อนน้อมถ่อมตน หรืออปจายนมัย หลายคนคงคิดไม่ถึงว่าการประพฤติตนให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน จะถือเป็นบุญอีกอย่างหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพราะว่าการอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยประพฤติต่อผู้ใหญ่ และการที่ผู้ใหญ่แสดงตอบด้วยความเมตตา หรือการอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงการให้เกียรติให้ความเคารพต่อความคิดความเชื่อ และวิถีปฏิบัติของบุคคล หรือสังคมอื่นที่แตกต่างจากเรา นั่นเป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของเรา ช่วยให้สังคมทุกระดับเกิดความเข้าใจต่อกัน และช่วยให้ชาติบ้านเมืองเกิดความสงบ จึงถือเป็นบุญอย่างหนึ่ง บุญข้อนี้จะทำให้เกิดความเมตตาต่อกัน ห้า การช่วยขวนขวายทำในกิจที่ชอบ หรือไวยาวัจมัย พูดง่ายๆว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่สังคมคนรอบข้าง ในการกระทำกิจกรรมความดีต่างๆ เช่น ช่วยพ่อแม่ค้าขายไม่นิ่งดูดาย ช่วยสอดส่องดูแลบ้านให้เพื่อนบ้าน ยามที่เขาต้องไปธุระต่างจังหวัด ช่วยงานเพื่อนที่ทำงานให้แล้วเสร็จทันเวลา ให้กำลังใจแก่เพื่อนมนุษย์ที่มีความทุกข์เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ถือเป็นบุญอีกแบบหนึ่ง และผลบุญในข้อนี้ก็จะช่วยให้เราเกิดความรักความสามัคคีขึ้นด้วย